สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้จะมาพูดถึงตัว Nightfall นะครับก็จะเป็นดาบ stun นะครับเป็นอาวุธเริ่มแรกๆที่เราได้ใช้กันเลยตั้งแต่แรกนะฮะตัว Nightfall ถ้าไม่รวมตัวของที่มันเป็นอาวุธขั้นธรรมดาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามอันก็คือ Regen นะครับ ความเย็น สายฟ้านะครับ พูดเลยก่อนเลยความเย็นสายฟ้าเนี่ยมันบวกพลังโจมตีของธาตุนั้นๆเพิ่มขึ้นนะครับอย่างพลังตีพลังโจมตีความเย็นอย่างนี้นะ เวลาคุณเรากดดูในคอลเลกชันนะครับมันจะเป็น maximum stat เป็น stat สูงสุด เวลาเป็นเป็นค่าพลังสูงสุดนะครับถ้าเราอัพทั้ง enchant เต็มทั้ง T เต็มนะฮะ สายฟ้ากับตัวความเย็นเนี่ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้ชอบอันไหนมากกว่านะครับผมว่าอยู่ที่ประดับเราว่าเราอะได้ประดับตรงไหนมาเสริมนะครับอาจจะทำให้ตีแรงขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเราได้ประดับสาย stun นะเราก็ใช้ประดับสาย stun อยู่ดีนะครับแล้วก็ จะอัพน้ำแข็งหรือสายฟ้าเนี่ยความเย็นหรือสายฟ้าเนี่ยแล้วแต่ว่าเราอะนะครับ craft ได้ตัวไหนแล้วทำ enchant ได้สูงกว่าดีกว่านะครับนะซึ่ง enchant หนึ่งสำคัญแน่นอนมันก็จะมี skill เพิ่มนะครับมันก็จะมี skill เพิ่มจะมีหนึ่ง สาม ห้านะครับนะครับซึ่งห้าจะเป็น parry จะเป็นไอเนี่ยนะครับงั้น Guillotine Cut เนี่ยน่าจะอยู่ตรง เอ็น สาม นะครับคิดว่า เอ็น สาม นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทุกอาวุธเป็นแบบนี้ทุกอาวุธเป็นแบบนี้หมดนะครับหนึ่ง สาม ห้าเป็นจุดสำคัญนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ต้องการอัพหกก็ได้นะฮะ อ่ะ ไปดูกันนะครับไปดู skill ก่อนนะครับตัวของ Nightfall เนี่ยนะครับ skill สำคัญแน่นอนเป็น Grab นะฮะ ทำไม Nightfall มันถึงดีรู้ไหมฮะ เพราะว่า ระหว่าง เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น สาม มั้งมันใช้ Grab skill เดียวอะพอเลยคืออัพอันเดียวพออะไม่ต้องอัพเยอะแล้วคุณไปดูอันอื่นนะ ไปดูตะเกียบนี้นะตะเกียบอยู่ไหนวะ คุณเห็นไหม มันมีสาม skill อะครับ นะครับมีสาม skill เห็นไหมดังนั้น Nightfall เนี่ย บอกเลยอัพ Grab ไปก่อนเลย Jumping Slash เนี่ยอย่าไปหวัง damage กับมันมากนะครับเพราะเกมนี้จำไว้นะว่า อันเนี้ยมันสร้างสถานะ stun ก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่นะครับ ตัว monster หรือตัวคนเนี่ยไม่ได้อยู่สถานะนั้นๆ การใช้ท่าพวกนี้จะเบามากนะครับ แล้วก็เวลาที่มันติดสถานะเนี่ยคุณก็จะใช้ combo ไง เพราะว่ามันแรงกว่าใช่ไหมนะครับทั้งตัวหน้าตัวหลังมันแรงกว่านะครับคุณก็จะไม่ได้ค่อยใช้พวกนี้นึกออกไหมฮะเวลามันสั้นด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะรีบกดพวกนี้นะฮะโดยเฉพาะบางตัวที่มันล้มมัน stun แป๊บเดียวแล้วมันก็ตื่นเลยแบบนี้นะฮะนะดังนั้นเล่น Nightfall นะครับอัพ Grab ให้เต็มก่อนเลยอีนี่ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับพูดเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแพงแล้วก็ได้ stat ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าที่เงินที่เสียไปนะครับมันดูแล้วกันนะฮะ Guillotine Cut จริงๆเป็นเป็นท่าที่แรงนะครับแล้วแต่ตัวที่แพ้เหมือนกันนะครับคุณดู damage ตัวตัวหน้าตัวหลังดิอันนี้คือแปดสิบแปดนะครับแต่ว่าผมอัพแค่นี้แหละผมเอาเอา skill ไปอัพตัวอื่นนะครับถ้าจะอัพอะผมมองว่าถ้าเอาแบบล้มมอนไวๆนะครับคืออีสองอันนี้แหละคือ Grab กับ Guillotine Cut นะครับ Jumping Slash นี่คือตามตามมีตามเกิดอะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ นะถ้าคุณแบบได้พวกไอ้นี่มาแล้วนะครับ Double Grab อี เอ็กซ์ นะครับ เวลาเราทุ่มนะฮะ ก็จะทุ่มได้สองครั้ง นะครับ อ่า ไม่พอเราทุ่มได้เราทุ่มไปปุ๊บเนี่ย มันจะติดสถานะล้มด้วย ซึ่งมันจะ combo กับ Guillotine Cut ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกตัว ไม่ใช่ monster ทุกตัวที่มันแพ้ล้ม หมายความว่ามันจะแพ้ stun แต่ว่าทุ่มๆไปเนี่ยมันไม่ล้มนะครับ อาจจะต้องใช้สหายตัวล้มอีกตัวหนึ่งเพื่อให้เกิด combo Guillotine Cut นะครับ แต่ Guillotine Cut เป็นท่าที่ลีลามาก คุณใช้เสร็จปุ๊บคุณต้องกลิ้งนะครับนะ อ่ะนะครับ ไปดู skill ก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูประดับนะฮะ ผมจะบอกว่ามันลีลายังไงนะครับ ช่วงแรกสหายไอตัวที่มันแพ้ stun เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เกือบหมดทุกตัว ยกเว้นบางตัวแบบเช่นในสายมุดดินเนี่ย อย่างด่านทะเลทรายเนี่ยคุณจะเจอตัวกวนประสาทนะครับไอสายมุดดินทั้งหลายเนี่ย มันจะไม่ค่อยแพ้ stun นะนะครับไอ้มัมมี่อะไรเงี้ยมัมมี่ยังไม่แพ้ มัมมี่กับแมงป่องทรายเงี้ยคุณอาจจะต้องใช้สายลอยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะบอสอะไรเงี้ยนะครับบอสกิฟอ่าไม่ใช่กิฟฟอนคิเมล่าบอสมิโนทอร์บอสดันหกบอสดันเจ็ดนี้ก็แพ้ stun นะครับใช้ได้ รวมถึงบอสดันแปดแมงป่องก็ใช้ stun ได้นะครับดังนั้นใช้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วอาวุธ stun ที่เป็น regen จุติเนี่ยกว่าจะมาคืออีกชาติหนึ่งนะครับ ยาวมาก ดังนั้นอัพไปใช้ได้ก่อนได้เลยถึง เอ็น ห้า เอ็น สาม ไม่ว่ากันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตีตัวนี้นะครับ มาตีตัวนี้นะครับ อยากให้เห็น skill อี Guillotine Cut ว่ามันลีลานะครับ มันเป็น skill ที่ เอ่อ ถ้าใช้เสร็จปุ๊บคุณต้องกลิ้งหลบอ่ะ ถึงจะ work นะครับ นะครับ ด่านนี้คุณไม่ต้องไปตีสัตว์เลี้ยงนะครับ ตีตัวนี้ตัวเดียวพอ จริงๆมันจะช่วยเราตีด้วยนะครับไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีหลายด่านที่เป็นอย่างนี้นะ ตัวที่มีสองตัวเนี่ยมันมักจะชอบ มันจะมันจะช่วยเราตีตัวหลักนะครับนะเนี่ยคุณ grab ใช่ไหมฮะ สถานะมันจะล้ม grab ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยสถานะล้มมันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมแล้วก็ Guillotine Cut มันลีลาเนี่ย Guillotine Cut เวลาใช้คุณต้องกลิ้งหลบนะครับ คือใช้เสร็จแล้วค่อยกลิ้งหลบนะครับ มันจะทำให้มันไม่มีลีลาเห็นไหมแล้ว cooldown มันนานด้วย นะ Guillotine Cut เนี่ยผมบอกเลยว่าถึงจะได้มาก็จริงก็ไม่ใช่ไม่ใช่ skill หลักนะครับ skill หลักเป็น grab นะครับ การรี cooldown ของ grab มันเร็วนะครับ ประมาณไม่กี่วินะครับ คุณสามารถทุ่มได้ทั้งหมดหกครั้งนะครับ ถ้ามันแพ้ stun นะ แต่ Guillotine Cut นะ ในใน grab หกครั้งอ่ะ คุณน่าจะใช้ Guillotine Cut ได้แค่ทีเดียว cooldown มันนาน กว่ามันจะกลับมาให้ใช้อะไรเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ล้มแล้วเนี่ย เพราะว่า เนี่ย grab อีกทีมันจะล้มละปึ๊บเห็นไหมเพราะว่านะครับ grab อี เอ็กซ์ มันจะทำให้ติด นะครับ นี่ด้วย นะครับคุณเห็นไหม Guillotine Cut มันยังไม่กลับมาเห็นไหมโคตรนานนะครับดังนั้นมันไม่ใช่ skill ที่คุณควรจะอัพเต็มก่อนนะครับ เป็น grab นั่นเองนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ ก็คืออัพ grab รัวๆนะครับ นี่คือข้อดีของ Nightfall คืออัพ skill เดียวยาวๆไปเลยจ้ะนะครับ ยาวๆไปเลย แล้วก็เผื่อคนไม่รู้นะครับ การอัพ skill นะครับนะสมมติคุณอัพ skill คุณมี Nightfall สายความเย็นนะ เอาสายฟ้าก่อนได้อ๋อ <laughs> จะความเย็นอยู่นี่สมมติคุณอัพ skill Nightfall นะครับใส่ความเย็นนะครับ Nightfall ชนิดอื่นมันก็จะไปได้ด้วยนะครับ ดังนั้นการอัพ skill ไม่ต้องสนว่ามันเป็นประเภทไหน แรเย็นสายฟ้า regen อัพไปเลยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ มันอัพทีเดียวจบนะฮะอ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์นะครับในการใส่เสริมไปนะครับ เพื่อที่ทำให้เเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับ อาวุธรองนะครับ คุณขาด Stun Needle ไม่ได้นะครับ Stun Needle นะครับ ถ้าของคุณครบนะครับ บวก damage critical เยอะ เขาก็จะนิยมไปดู damage critical กันนะครับเพราะมันบวกเยอะเห็นปะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะถ้าออกคลิปแบบนี้ก็นะครับ กระจุยกระจายนะครับ Stun Needle ถ้าถึง N นะครับ ผมจำไม่ได้อะ เอ็น สาม มั้งนะครับ ก็คือเพิ่มค่าเอฟเฟกต์สถานะ stun ของ crit combo นะครับ ก็คือไอตัวนี้แหละ ผมบอกเลยว่าระหว่างดาบ Nightfall กับตัว Stun Needle Stun Needle ให้ค่า stun มากกว่า ดังนั้นบางทีเราอาจจะออก เราอาจจะเวลาตีมอนนะครับ เราเตะไปก่อน แล้วค่อยใช้ดาบตีทีหลังนะครับ ข้อเสียของ Stun Needle คือระยะมันสั้นกว่าดาบแน่นอนแน่นอนครับ เอาเอาเท้าเตะมันก็ต้องสั้นกว่าดาบถูกไหมฮะ ข้อดีคือมันติด stun ได้เยอะกว่าถ้าคุณคุณถึงขั้นนี้นะไอ้ technical training นะ น่าจะ เอ็น สาม นะครับนะต่อให้มี range training มันก็ไม่ได้ยาวขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็เท่านั้นนะครับนะดังนั้นบางทีส่วนใหญ่นะครับ เราอาจจะใช้ในการเตะไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการเตะเสร็จปุ๊บโดนฟิลิป้าทุบหนึ่งทีแล้วมันก็โยนค้อนอีกหนึ่งทีโยนโยนลูกตุ้มมันนะก็ติด stun แล้วโดยไม่ต้องใช้ดาบตีนะครับ ไม่ต้องใช้ jumping slash นะครับ ก็เก็บไว้ใช้นะฮะ Stun Needle นะครับไอตัว skill ตรงนี้นะ ถ้าเงินไม่เหลือ skill ไม่เหลือไม่ต้องไปอัพนะครับ ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้น กรณีเดียวกับ jumping slash นะครับ เราเอาตังไปอัพตัว grab ดีกว่านะครับเนาะแล้วก็ถ้านะครับ ถ้าได้ เอ็น ห้า นะครับ คุณก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่ามันต่างมากไหมกับตอนที่ไม่มี ผมก็บอกว่าไม่ต่าง อีที่ต่างคืออันนี้นะครับ technical training นะครับ นั้นจำไว้นะอัน Stun Needle มีมีแบบ damage critical กับเหมือนป้องกันนะครับ ใช่เห็นไหม เอ็น ห้า เนี่ย จะมี technical training แต่ว่าเฉยๆ ไม่ไม่มีผล อีนี่สำคัญกว่านะครับ technical training สำคัญกว่านะครับนะเราอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้านะครับบางตัวมันอาจจะต้องจำเป็นต้องทำให้เกราะแตกจริง ๆนะครับ เช่น ไอ้มัมมี่นะ เช่นมัมมี่ด่านแปดเนี่ยนะครับ ไม่รู้บางคนถึงหรือยังนะครับ อย่างมัมมี่ด่านแปดเนี่ยมันมันมัมมี่เปลวเพลิงใช่ไหมครับ คุณต้องเปลี่ยนเป็นปืนน้ำแข็งเนี่ย แล้วก็แนะนำปืนสเปรย์นะครับ สร้างสถานะได้เยอะสุดแล้วนะครับอ้าวชิบหายผิดอัน อันนี้อันนี้ เนี่ย ผมยังไม่ เอ็น ห้า ปืนนะ เอ็น ห้า สำคัญนะครับ แต่ว่าไอ้พวกลงไอ้พวกเอ่อสนับแข้งทั้งหลายนะครับ เอ็น สาม สำคัญนะครับนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ stun needle เราอาจใช้ปืนนะครับ ยิงให้เกราะแตกแล้วก็บอกแล้วว่าผมชอบฟิลิปป้ามากกว่าทิกกี้นะครับ ผมจะอวยๆมันนิดนึงนะ ทิกกี้มันต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างอะแต่ว่าในบางจังหวะทิกกี้มันซ้ำ stun แบบง่ายไงแล้วมันก็มีสถานะล้มด้วยไง เห็นไหมฮะมันจะเริ่มแบบ เห็นไหมเกราะมันลดลงนะครับพอมันติดนี่แล้วมันก็จะเกราะแตกง่าย แต่ฟิลิปป้าก็จะโยนอีกรอบหนึ่งเปี้ยงเห็นไหม นะครับเนี่ยไม่พอต้องให้ทิกกี้ตบอยู่ดีดังนั้นการใช้ปืนนะครับที่มันทำให้การ stun มันเกิดขึ้นง่ายเนี่ยก็จำเป็น นะครับแต่บางทีก็จำเป็นเหมือนกัน ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ ไม่ใช่ว่าต้องใช้ stun needle อย่างเดียวนะครับ อีกทางเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นท่าแปลกนะครับ ก็คือใช้ นะครับพวกกลุ่ม Deadly Roll นะครับ ที่เตะให้ล้มได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็น combo กับตัว Guillotine Cut นะครับ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ cooldown นานลีลาด้วยนะครับ แล้วก็กว่าจะได้มันมาก็นานนะครับ ผมว่ามันเป็นท่าแปลกๆอ่ะ ก็แล้วแต่ละกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนอันอื่นๆนะครับ ก็ไม่มีแล้วที่มันเหมาะนะครับ ปืนก็ใช้ได้หมดนะครับ แล้วที่เหลือก็ถ้าเป็น guild war ก็อาจจะใส่โล่กันนะครับ ก็ว่ากันไป เกราะนะครับ ไม่มี นะตอนนี้ยังไม่มีเอ่อเกราะบวก damage stun อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ใส่ มีอันไหนที่เป็น เอ็น ห้า ก็ใส่ตีมอนไปก่อนนะครับ ง่ายสุดส่วน guild war ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ดูตาม ตามกิลของแต่ละท่านสั่งแล้วกันนะครับเนาะ อันถ้ามีจริงๆมีเกราะ rare สักอันหนึ่งอะครับ คุณไม่ต้องไปสนใจมาก มันจะเป็นการล้ม มันจะเป็น Crusader จะเป็น Demon Hunter มันจะเป็น Royal Guard อะไรก็ใส่ใส่ไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้พลังป้องกันกับตัว เลือดนะครับ ยังไงมันก็จะไม่มี damage บวกอยู่แล้ว ยกเว้นไอตัว Holy Saver เนี่ยตัวนี้นะ ซึ่งผมแนะนำว่าเบียงถ้าแบบ เออเราเริ่มเล่นนะครับ ช่วงแรกนะครับไอเกราะจุติเลือดเนี่ยสารพัดประโยชน์นะครับ ใช้ได้เยอะนะครับเนาะถึงมันจะ ลด damage เลือดออกเราจะไม่ได้ใช้นะครับในหลาย ๆ เคสนะครับยกเว้น guild war ที่คุณได้ใช้นะฮะแต่เนี่ยเห็นไหมมันมีมันมี heal นะครับมี heal แล้วก็มี damage critical สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างน้อยไม่บวก damage stun แต่บวก damage critical นะครับก็สารพัดประโยชน์นะครับนะแล้วโดนตีก็จะ heal ได้ด้วยนะครับนั้นเกราะนะครับไม่ได้มีตัวที่ จะต้องใส่ชัดเจนนะครับว่ากันไป สัตว์เลี้ยงนะครับ แน่นอน stun ตอนนี้คือไอ้กอบบินนี่นะครับกอบบินตัวสีฟ้าตัวนี้กลิ้งปุ๊บคุณจะได้ boost damage stun สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ skeleton สีแดงนะครับ คุณกด skill ปุ๊บจะ boost damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้า <laughs> เอาสะดวกผมใช้ skeleton นะครับ กลิ้งมันแบบโอ้ย บางทีมันแบบ มันไม่ได้จังหวะกลิ้งตลอดนะเว้ยนะครับ ประมาณนั้น คาม่านะครับ ก็เป็นคาม่า stun ตัวนี้แน่นอนนะครับ กระบอง stun นะครับ boost damage stun เยอะมาก เยอะจริง เยอะจริงอะไรจริงนะครับ นะนอกจากนั้นก็ก็จะเป็นคาม่าแบบ เนี่ยที่มันแบบ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละมันก็จะทำให้คีย์ติดบ่อยๆนะครับแต่ว่า ผมว่าถ้าเอา damage แบบตุ้มตามอ่ะก็ค้อนไอ้นี่แหละไอ้กระบองเนี่ยเอาเรียกกระบองเนาะ นะครับกระบองตัวนี้ไม่มี skill เสริมเอามีนี่หว่า <laughs> เอามีนี่หว่าเอาเพิ่งรู้ว่ามีเอาบวก damage critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเออแม่งไม่น่ามันแรงไงอย่างนั้นใช้นี่เถอะจบไปจบจบลืมลืมเรื่องไอ้พวก ถุงมืออันนั้นไปใช้ตัวนี้นะจบ ผมก็ลืมว่า <laughs> อ๋อมันมันเป็น rare นี่หว่าเลยมี skill นะครับสร้อยนะครับอ่าเคยบอกไปแล้วก็สร้อย regen stun แน่นอนนี่แน่นอนนะครับแรงสุดนะครับ แล้วก็สร้อยที่นะครับใช้ได้ก็คือ e set Stone Heart เนี่ยมันจะมีสร้อยอยู่สองเส้นนะครับสร้อยอันแรกเป็น บวก damage stun นะครับอีกอันนึงจะแบบบวก damage เผาไหม้นะครับ ก็อย่าไปสนใจมันมากอ่ะถ้ามีอันไหนก็ใช้อันนั้นไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องไปคิดมากบวก damage เผาไหม้ไม่บวกอะไรก็ช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าใส่กับแหวนกับตัวของไอตัว เข็มขัดนะครับก็จะได้แม่นยำ stun ใช่ไหม ตอนนี้ maximum มันน่าจะเจ็ดมั้งผมใส่ให้ดู เจ็ดปะ เอาแปด เยี่ยม level effect แปดบทแม่นยำ stun ห้านะครับ damage critical สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อเสียของเซต stun คืออีแหวนเนี่ยมันไม่บวกไม่บวก damage stun นะครับ มันจะเพิ่มระยะเวลา stun แล้วก็บวก boost พลังโจมตีสายฟ้า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าถ้าใครมีดาบสายฟ้าอาจจะชอบวงนี้อะไรนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วแหวนที่ดีที่สุดของสาย stun ก็คือแหวน regen มานะครับ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีไอไม่มีประดับแหวนตัวไหนแทนได้นะครับที่บวก damage stun นะครับนอกนั้นไม่มีเลยเซตก็ไม่บวกนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่เอ่อ เป็นเซต stun อยู่แล้วก็นะครับก็ต้องเข็มขัด Stone Heart นะครับแต่ถ้านะครับไม่มีก็ ใส่อะไรก็ได้นะครับที่มันบวกเจาะทะลุเบาะอะไรก็ว่าไปนะครับหรือตัวนี้ก็สารพัดประโยชน์นะครับ Spirit Guardian นะครับบวก damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ลดเวลา stun อะไรไม่ค่อยได้ใช้หรอกถ้าไม่ได้เจอ guild war นะครับ guild war อาจจะไม่ได้ใส่อันนี้นะครับ นะนั้นแหวนเข็มสร้อยแหวนเข็มขัดประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับอ่านี่ก็คือวิธีการนะครับใช้ Nightfall นะครับเนาะนะฮะอ่าแล้วอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับอ๋อลืมสหาย สหายก็แน่นอนหนึ่งคาเรนนะครับนะช่วงแรกก็ถ้ามีคาเรนก็ใช้คาเรนไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ไอ้เนี่ย นาสรีเอลอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมบอกแล้วว่าอย่าไป up มันมากนะครับ up ไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ใช้อี skill นี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าไป up มันมากนะครับ ถ้าให้เลือก up คาเรนเนาะ ไม่รู้ว่าแต่หลายคนเขา up นะครับแต่ว่าถ้าชอบคาเรนก็ up คาเรนไปแล้วกันแต่ว่าอีเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ stun น่ะมันมีตัวแทนเยอะนะครับแต่ถ้ามีเพชรนะครับเรียนเชิญนะครับฟิลิปปาทิกินะครับ จริงๆอีเมเทอร่าก็กวนตีนประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะ combo กับดาบไฟดีมากนะครับแต่จริงๆเอาไปตั้ง guild war นะครับถ้าคุณเจอเมเทอร่านะครับ เราก็ไปเจอในปราสาทนะครับผมบอกเลยปวดหัวนะครับแม่งพ่นไฟเดี๋ยวก็ข่วนเดี๋ยวก็ตึงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับเป็น นะครับเป็นตัว stun ที่ นะครับเกรียนประมาณหนึ่งในการตั้งรับ guild war นะครับแต่ตอนใช้ก็ไม่ง่ายนะครับอ่ะงั้นมาดู ดูเบาๆนะครับสำหรับตัว สหายแล้วกันนะครับสหาย stun เวลาใช้งานจริงนะครับ ผมจะบอก ข้อดีข้อเสียมัน นิดหน่อยนะฮะนะ ผมบอกเลยว่าตัวทิกิเนี่ย <laughs> ปัญหาของมันคือมันต่อยไม่โดน ถ้าคุณเริ่มจากไกลนะ คือบางทีคุณก็จะมีการสตาร์ทจากไกลเพื่อคุณจะทำเวลาไงเข้าใจไหม นะครับ บางคนก็จะแบบทำไมโง่จังทำไมไม่ไปต่อยใกล้ๆ ก็จะทำเวลาเนี่ยบางทีจะทำเวลานะครับนะฟิลิปป้าเนี่ยข้อเสียคือถ้าศัตรูมันลอยอยู่อะครับแล้วคุณไปทุบผิดจังหวะนะครับถ้ามันลอยสูงอะคุณจะทุบไม่โดน ส่วนทิกิก็คืออย่างเงี้ยต่อยโดนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณเริ่มไกลๆมันต่อยไม่โดนครับ นี่คือข้อเสียของทิกินะครับส่วนข้อดีก็ถ้าถึงขั้นสี่มันก็ recharge ได้ไงแต่อย่างที่ผมบอกว่าการที่คุณจะ up ทิกิถึงขั้นสี่เนี่ยมันใช้เวลากว่ามันจะอย่างเงี้ยมันจะ stun ได้สองรอบติดใช่ป่ะ มันใช้เวลาครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอา stun สองรอบที่ช่วยทำให้ combo มันไวขึ้นเนี่ย นะครับ ฟิลิปป้ากินขาดครับ อ่ะ มาดูคู่ คู่ไฟ คาเรนกับเมเทโอล่านะครับ ผมชอบเมเทโอล่ากว่าอยู่แล้วนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามี skill สี่ด้วยนะครับ skill สี่ตึงมันเกลียนะครับเผาไหม้ปุ๊บมันก็บินไปตึงนะครับประสาทประสาทกินประมาณนึง ไอตัวของ คาเรนเนี่ยเหมือน skill มันเหมาะกับเคลียร์มอนนะครับ นะครับเหมาะกับเคลียร์มอนน่ะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้โดนแบบชัดๆอ่ะมันแล้วมันมันใช้เวลาเห็นไหม เห็นไหมมันใช้เวลานะครับเมเทโอล่าเนี่ยมันก็จะยิง นะครับ ตรงๆนะครับ ความเกรียนของเมเทโอล่าก็คือว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียคือนะครับ เมเทโอล่าเนี่ยจะยิงไฟตามตำแหน่งศัตรูครับถ้าศัตรูมันลอยอยู่สูงมันก็จะยิงไฟข้างบน เนี่ยแล้วมันมีมันต้องใส่เวลาระเบิดครับมันจะปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ระเบิดตู้มนะครับ ถ้าอยู่ใน guild war บางคนรู้ทันก็โดดหลบตรงปึ้งทันนะครับอันตรายสุดแล้วนะครับเมเทโอล่าเนี่ยบางทีเอาไปยิงไอตัวคิเมล่าได้นะครับมันชอบบินใช่ไหมมันชอบบินแล้วก็เอาเราไปกินใช่ไหมก็ยิงใส่ข้างบนไปเลยนะครับมันก็ร่วงลงมาได้นะครับก็เป็นข้อดีข้อเสียครับถ้ากาจังหวะไม่ดีคุณยิงบอลของเมเทโอล่าผิดจังหวะก็ มันก็ไม่โดนอ่ะมันก็จะไปเป็นลูกไฟลอยอยู่ข้างบนนะครับเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับสหาย นะครับเบาๆนะฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวลงเรื่องสหายแต่ส่วนผมค่อยลงลึกแล้วกันนะครับแต่ว่าวิธีเล่น Nightfall ก็ประมาณนี้นะครับคลิปยาวเชียร์นะครับลองไปปรับดูใช้นะครับ Nightfall ยังไงก็เชียร์ให้ up นะครับเพราะว่าได้ใช้ยาวนะครับสารพัดประโยชน์ <laughs> คิดเลยไม่ออกก็ใช้ Nightfall นะครับนะครับเนาะใช้ได้ยาวๆเลยอย่างน้อยอย่างด่านแปดเงี้ย ด่านแปดนะ ด่านแปดนะ ชัวร์ๆนะ ไอ้นักเวทสายฤทธิ์ใช้ได้แน่นอน กอบบินใช้ได้แน่นอน เฟมมันนี่ใช้ได้ เฟมมัมมี่ใช้ได้แน่นอน ราชาแมงป่องใช้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนไอ้ Goblin Assassin กับ Steel แล้วก็ไอ้ Scorpion เนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Nightfall ครับ ขอบคุณครับ